กระทรวงการคลังยืนยันแล้วนะคะ ใครมีบัตรคนจนรับ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ไม่มีบัตรคนจนรับ สามพันห้าร้อย บาทนะคะ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสารดีกับพี่เกดนะคะ ใครที่ชอบฟังสรุปข่าวนะคะ ก็กดติดตามกดกระดิ่งกันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดนะคะ เวลาที่พี่เกดลงคลิปใหม่ๆนะคะ ก็จะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆเป็นคนแรกเลยนะคะ จากคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ก็เป็นแถลงการของสบสนะคะ และวันนี้นะคะ วันที่ แปด ธันวาคมนะคะ ก็ได้นำเรื่องเข้าสู่ที่ประชุมครม.นะคะ แล้วก็ครม.เนี่ยได้อนุมัติมาให้แล้วนะคะ แล้วทีนี้ทางกระทรวงการคลังก็มีประกาศที่หน้า Facebook Fanpage แล้วนะคะ ยืนยันชัดเจนเรียบร้อยนะคะ มีรายละเอียดดังนี้เลยนะคะ มี สาม หัวข้อนะคะที่ต้องรู้นะคะ เพื่อรักษาสิทธิ์ของเรากันนะคะ ในหัวข้อที่หนึ่งนะคะ ก็เป็นเรื่องของความชัดเจนของบัตรคนจนนะคะ ที่จะได้เพิ่ม ห้าร้อย ต่อไปอีก สาม เดือนนะคะ รวม หนึ่งพันห้าร้อย บาท เป็นวงเงินสำหรับซื้อของนะคะ ก็คือจะได้ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย บาทนะคะ สำหรับรับซื้อสินค้านะ เหมือนที่เราได้กันมาแล้ว สาม เดือนค่ะ ก็จะต่อไปอีก สาม เดือน มกราคมกุมภามีนานะคะ ได้ซื้อของกินของใช้กันนะคะ เงินในส่วนนี้นะคะ ก็ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้นะคะ ข้อสองนะคะ สำหรับโครงการคนละครึ่งนะคะ คนเก่าที่อยู่ในเฟสแรกนะคะ สามพัน บาทที่ได้มาก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็บอกว่าต้องใช้ให้หมดภายในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะคะ ก็ชัดเจนแล้วว่าไม่ ไม่ต้องรีบใช้ให้หมดก่อน สามสิบเอ็ด ธันวานะคะ ก็ใช้ยาวๆไปถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาเลยนะคะ แล้ววิธีการที่จะรับสิทธิ์อีก ห้าร้อย บาทนะคะ จะมีปุ่มยืนยันรับสิทธิ์ในแอปเป๋าตังให้เรานะคะ แล้วก็ ห้าร้อย บาทเนี่ยก็จะเข้าวันที่ หนึ่ง มกรานะคะ ใช้ยาวๆไปเลยนะคะ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนากับเฟสแรกทำไมได้แค่ ห้าร้อย เองนะคะ ไม่ใช่ว่าได้อีก สามพันห้าร้อย อะไรอย่างนี้นะคะ พี่เกดก็จะบอกว่าไม่ใช่เนาะ เราก็จะได้เพิ่มอีก ห้าร้อย นะคะ ของเดิมเราได้ไปก่อนเพื่อนแล้วนะคะ สามพัน บาทก็จะรวมเป็น สามพันห้าร้อย บาทนะคะ ข้อที่สามนะคะ ก็เป็นเรื่องของคนละครึ่งที่จะเปิดให้ลงทะเบียนใหม่เฟสสองนี้นะคะ เฟสสองเนี่ยเปิดโอกาสให้คนที่ถูกตัดสิทธิ์นะคะ ได้ลงทะเบียนในเฟสนี้ด้วยนะคะ มีทั้งหมด ห้า ล้านสิทธิ์นะคะ แล้วก็จะได้รับ สามพันห้าร้อย บาท ระยะเวลาการใช้สิทธิ์ก็คือ หนึ่ง มกราคมถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนะคะ โดยสามารถลงทะเบียนได้ที่เดิมนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม และจะเปิดให้ลงทะเบียนวันที่ สิบหก ธันวาคมนี้เวลา หกโมงเช้านะคะ ก็เตรียมตัวกันให้พร้อมนะคะ ตอนนี้ยังมีเวลาถ้าใครนะคะ มีบัตรประชาชนที่ ไม่ชัดเจนนะคะ ยืนยันตัวตนไม่ค่อยได้นะคะ ครั้งที่แล้วที่ถูกที่ถูกตัดสิทธิ์ไป เพราะว่าสแกนใบหน้าไม่ผ่านบ้างอะไรบ้างนะคะ บัตรประชาชนไม่ชัดบ้างนะคะ ก็ยังมีเวลาเนาะไปทำใหม่กันได้นะคะโดยคุณสมบัติของผู้ที่จะลงทะเบียนในเฟสสองนี้นะคะ นั่นก็คือมีอายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะคะ สัญชาติไทย แล้วก็ไม่มีบัตรคนจนนะคะ แค่นี้ก็สามารถลงทะเบียนรับสิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งได้นะคะ แต่จะไม่ได้ใช้สิทธิ์ในช็อปดีมีคืนนะคะ เพราะว่าเราเลือกลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งแล้วนะคะ ถ้าใครอยากลงช็อปดีมีคืนนะคะ ก็ไม่ต้องลงโครงการคนละครึ่งนะคะ ทั้งนี้นะคะเพื่อนๆพี่ๆนะคะ สามารถโทรไปสอบถามได้นะคะสำหรับโครงการของบัตรคนจนนะคะ สามารถโทรไปได้ที่ ศูนย์สอง สองเจ็ดสาม เก้าศูนย์สองศูนย์ นะคะ ต่อ สามห้าหนึ่งสี่ นะคะ โครงการคนละครึ่งนะคะ โทรไปได้ที่เบอร์ ศูนย์สอง สองเจ็ดสาม เก้าศูนย์สองศูนย์ ต่อ สามหกเก้าเจ็ด นะคะ และก็ติดต่อธนาคารกรุงไทยนะคะ โทร ศูนย์สอง หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งสี่สี่ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ สำหรับร้านค้านะคะ ก็สามารถลงทะเบียนได้ตลอดเลย ใครสนใจนะคะ ยังมีเวลาก็ไปลงทะเบียนกันไว้ได้เลยนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังแล้วก็กดติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ